ลืม บ่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวอีสานอาศัยในนอร์เวย์ก็สิพามากินปูดองน้ำปลาค่ะ ปูดองน้ำปลา น้ำจิ้มก็ยั่วยั่วนี่คือน้ำจิ้มยั่วอีหลีหลอใส่ปลาแดกค่ะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่เติมด้วยปลาแดก รสชาตินี่กลมกล่อมหวานเปรี้ยวเค็มนิดๆเค็มนี่บ่ค่อยหลายเพราะว่าปูนี่เฮาดองน้ำปลามาแล้วค่ะคืนหนึ่งเนี่ย
น้ำปลากวน
เฮาอยากกินหยังเฮาบ่ต้องไปเมืองไทยยากค่ะ อยู่นี่ก็มีกินค่ะ เป็นปูแช่ช่องฟรีซค่ะของไอ้ร้านเอเชียไปซื้อมาได้เด้อ เสียงกรอบๆแกรบๆเจ้าบ่ต้องไปหัวซาเพราะว่ามีกล่องเชียร์ข้างๆค่ะ เพชรบ่ได้กินคนเดียวเด้อค่ะ กินหลายคนกินหลายคนกับหมู่กับพวกค่ะ ในชีวิตบ่เคยบ่เคยสิได้กินปูดองจั่งซี้นะ ปกติสิเป็นปูนาปูนิ่มไปจั่งซั้นเนาะ นี่ปูม้า
มันสดไงแก
รสชาติไอ้น้ำจิ้มนี่ก็บ่เคยกินเดะน้ำจิ้มซีฟูดใส่ปลาแดก นี่แหละมากินนี่ล่ะนอร์เวย์ครั้งแรกค่ะ
ขนาดขายังแน่นๆ
แซ่บอีหลี
อืม
กินไปหมดแล้วจานหนึ่งเด้อค่ะ
เลิศว่ะ
นี่จานที่สองเพิ่งเอามาเติมค่ะ จานที่สอง รสชาติมันได้ มันจะออกเค็มนิดนึงสำหรับไอ้น้ำปลา ดังนั้นน้ำจิ้มเราจะบ่เฮ็ดเค็มมันจะเน้นหวานเผ็ดเปรี้ยวนิดนึง แซ่บตาสวด
อร่อยว่ะ
อืม
ไอ้
อยู่ดีนึกอยากนะ
ฝีมือคือเก่าอะค่ะ ฝีมือน้องอ้อม ครัวแม่ลูกอ่อน สงสัยสิให้เฮ็ดเพจอยู่ หรือว่าเฮ็ดช่อง YouTube ครัวแม่ลูกอ่อนว่าซั่นเนาะ
กลัวดังแล้วไม่มีเวลา
เออเขาย้านดังแล้วบ่มีเวลา เขาเห็นข้อยเป็นยูทูบเบอร์แล้วบ่มีเวลา
ยาถอดด้วยขวาสิอึดเข่า
เออ นัดกินข้าวยามใดมาสายนั่นยูทูบเบอร์ยังสายตลอด เพราะหยังเตีย เลาะเที่ยวบ้านเที่ยวนี่บ้านเฮือนบ้านเฮือนนี่ดังแล้วเราก็ต้องเลาะบ้านนั้นบ้านนี้แล้วเนาะคันบ่เลาะบ่ได้เด้ไผสิมาหาเยี่ยมเยี่ยมถามข่าวเราแม่นบ่ล่ะ
เอาเม็ดบักขามไปแจกเขาสิคะ
เออเอาแม่มะขามนะจ๊ะ หนังยางนำพร้อมแล้ว เอามักงิ้วไปแลกหนังยางนำพร้อม
มันไม่เค็มนะมันหวาน
เพราะว่าบ่มีเงินซื้อหนังยางเด้
แต่ว่ามันหวานดิ
ต้องปีนเอามักงิ้ว
ไปซื้อมาอีก
แล้วซื้อมาให้
มักงิ้วไปแลกหนังยางมื้อนี้มื้อนี้เว้าก็เว้าเด้อค่ะ เฮ็ดอิหยังก่อเฮ็ดไอ้ พาเด็กน้อยไปอยู่ป่าหนาวก็หนาวเพราะว่ามันบ่แม่นต้นไม้นะ มันบ่ได้อยู่ป่าอยู่ข้างป่า มันอยู่ตีนเขาพอดี
อีบ่หิว
ลมก็โซยมาจั่งซี้นะ
กินข้าวมาแล้วต้องกินเหรอ
ป้า
เลยเกิดอาการบ่ค่อยดี
เอาโทษสามฝัก ฝรั่งว่ามึงจะไปทำไมมึงเพิ่งกินข้าวแล้วมันว่า
แล้วมากินสดๆมีแฮงมีแฮง
อื ม โอ้ยหวานว่ะ
จ้ะ แบ็กกราวด์บ่ต้องห่วง นักร้องในโทรทัศน์ เขาเป็นไอ้คอรัสนะ พู้น <laughs> เขาไอ้คอรัส
แฟนคลับกรีดแฟนคลับกรีดแฟนคลับ
อืม เอาแฟนคลับกริปนะอืมเขากริปอืม
อืมแฟนคลับประเภท
เป็นไอ้ เอฟ ซี ประเภทเด้อน่ะ อยากออกจากโทรทัศน์นะ ออกไปเลย เพราะว่า ตอนนี้ ยูทูบเบอร์บ่ต้องการแฟนคลับให้เชียร์อย่างเดียวว่าซั่นเมื่อยหลายว่ะลองแล้วลองอีกโอ๊ย เหลียวเห็นปูย่างเลย อยากกินปูสดบ่ต้องคิดหยังหลายเหลียวเบิ่งเวลาหลานย่างนี่ละตัวเดียวกันเลย ย่างเร็วปานหยัง แล่นจนเมื่อยอะ เลี้ยงเด็กน้อยสิบแปดคนบ่เมื่อยเท่าคนเดียวอะ งดชีวิตเจ้าของ มาเมื่อยมาเมื่อยกับหลานเนาะ แต่ว่าแม่เขาบอกว่า อย่าเอาออกอย่าเอาออกเขาว่า ออกจากบ้านเขานะ
มันคุ้มปีนขึ้น
แม่นอีหลี ปีนขนาด ออกซื่อๆบ่ซื่อๆได้ค่ะปีนนำพร้อม ขึ้นโต๊ะเต้นให้กูเป็นโคโยตี้พู้นน่ะ อู้หลานข้อยคักบ่
เชื้อป้าแรง
อืมยังว่าป้าเกาะโต๊ะหลานเต้น <laughs> ป้าร้องเพลงพู้นน่ะ อืม ท่าก่อนท่าก่อนเบิ่งโทรทัศน์ไปหลานเอ๋อ
นางทำงานเหรอญาติ
ไปซื้อของ
อ๋อ
อยากกินนำติล่ะ มา มากินนำบ่ได้เด้อค่ะคั่วเลิศคั่วโลด เขากินข้าวหรือยังอ้อม
กินแล้วค่ะ
กินแล้วใช่ไหม อืมเรียกร้องความสนใจ ป้ามายามใดเป็นจั่งซี้โลด เพราะหยังรู้อยู่บ่คะ ป้าพาเสียงดังนะ พอพอเสียงอ่อยแล้วบ่ได้ คิดฮอดป้าเจ้าของเลย
เอาอะไรนะ
อืม เบิ่ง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 ไข่อุลุอะละเบิ่ง อยากให้ท่านผู้ชมอยากให้ เอฟ ซี เบิ่งคักอีหลีนี่ค่ะ ไข่อีหลีเหรอ ไข่ใช่ไหมมันแดงๆเนี่ยอ้อมอืมเอาสองกล้องหน่อยสิอ้อมไข่อะโชว์ไข่หน่อย อ้อมโชว์ไข่นะคะอ้อมโชว์ไข่เพราะอ้อมชอบกินไข่
มันเหมือนกัน
เอานี่ไข่บ่พี่น้อง
อืม
คอยว่ามันในนี่เด็กน้อยเขาเอาใส่ข้าว เบิ่งน้องอ้อมกับน้องซี่เอาใส่ข้าวแล้วขวดกินนะ ค่ะหลังจากกินปูแช่น้ำปลาแล้ว ก็มีเอฟซี
ดูในไลน์
มาอีกคนหนึ่ง
แกงม่วงเด้อค่ะแกงม่วงใครอยากมาชิมนะคะอยากอยาก
ชี้บอกว่า อยากกินแซลมอน ผ่าแซลมอนฝีมือแม่เพชรค่ะ
สดๆค่ะ ผ้าปลาแซลมอนค่ะผ้าปลาแซลมอน
อ่าเพชรก็เลยจัดการให้ซะไปจานหนึ่ง
น้ำจิ้มซีฟู้ดนอร์เวย์
คลิปนี้ขอฝากในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ
ลองดูนะ อาหารหลอกจะเป็นกับแกล้มชั้นดี
ที่รับชมและเป็นกำลังใจกันเรื่อยมาค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันคลิปหน้าบ่โดนนี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ